สวัสดีครับอยู่กับผมกันที่กับ EstLenRai ครับเราวันนี้เราอยู่กันที่กับเกมดีเกมแท้เกมแจกฟรีมีในโลกครับเป็นรายการที่เราจะมาแนะนำเกมฟรีกันนะครับ ว่าเราสามารถใช้ยังไงแล้วเล่นได้ยังไงแล้วก็อีกอย่างนะครับ มันก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมด้วยนะครับในการเอามาแจกนะครับโอเค วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Brothers - A Tale of Two Sons นะครับนั่นก็คือ พี่น้องสองคนนะครับ <laughs> ของ <laughs> เอออย่าแปลเถอะ <laughs> โอเคไปดูกันครับโอ้โหแย่หมดอย่างมากครับเกมนี้ก็มีค่าเสียงกดอะไรต่างๆโอ้โหอะไรเนื้อเรื่องค่อนข้างดีแต่ในเกมก็จะมีผู้จาอะไรไม่รู้นะครับอะไรประมาณนี้ครับแต่โดยรวมแล้วมันง่ายดีโอเคงั้นเราไปดูกันเลยก่อนนะเราจะสามารถรับเกมได้อย่างไรนะครับโอเคก่อนอื่นก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องล็อกอินเข้ามาที่นี่ครับอีไปเกมก่อนนะครับจากนั้นนะครับมาที่ร้านค้าครับร้านค้าก็จะมีอะไรส่วนลดอะไรมากมายนะเลื่อนลงมานะครับจากนั้นเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอีกนะครับไม่ใช่ตรงสอดส่องนี้นะครับนี่ครับมันจะมีเกมฟรีนะครับนี่ไงครับก็ฟรีแล้ววันนี้ครับสำหรับ Brothers - A Tale of Two Sons นะครับคลิกเข้าไปเลยครับรอสักครู่ครับก็จะปรากฏรายละเอียดออกมาให้ download กันนะครับโอเคนะครับเกมนี้ไม่ก็เป็นเนื้อหาเรามาดูสเปคกันก่อนเลยนะครับสเปคที่ขั้นต่ำนะครับตั้งแต่ Windows ปฏิบัติการระบบปฏิบัติการ เอ็กซ์ พี Service Pack สามนั่นเองครับหน่วยประมวลผล Dual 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 Core สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะแรมสองกิกโอ้โหเล่นได้นะครับตอนนี้ถ้าขั้นสูงขั้นแนะนำก็ตั้งแต่ Windows เอ็กซ์ พี Service Pack สามนะครับแล้วก็ Core Dual Dual Core <laughs> นะครับก็เป็น สองจุดสี่ ครับเล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้ทุกคนเลยครับกราฟิกครับก็แนะนำนี่ตั้งแต่ยุคนี้เลยนะครับโอเคครับไปรับเกมกันเลยกดคลิกที่ download ไปครับสักครู่ครับก็จะโหลดกำลังโหลดรายการสั่งซื้อนะครับก็จะมีรายละเอียดมาให้รายการในการสินค้าตอนนี้สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ สามสิบเก้าบาทนะครับส่วนลดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่ากับเราเสียศูนย์บาทนั่นเองครับจากนั้นครับก็ทำการสั่งซื้อไปได้เลยนะครับจังหวะนี้ก็รอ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 จะขอบคุณส่งใบเสร็จของคุณให้เรียบร้อยแล้วโปรดอย่าทิ้งใบเสร็จอ่าโอเคอ่าก็จะขึ้นไปอยู่ใน library นะครับเราก็จะเข้าไปตรงนี้ library หรือว่าใครสะดวกตรงนี้ก็เข้าไปเลยแต่ผมขอเช็คใน library ของผมก่อนนะครับ browser browser นั่นไงมาแล้วครับจากนั้นครับให้เราลองคลิกว่าสามารถติดตั้งได้ครับโอเคถ้าเป็นอย่างนี้เราก็สามารถที่จะติดตั้งเราเลือกไปที่ path ของคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับถ้าของใครขึ้นแบบไหนหรือว่าอยากให้ติดตั้งลงในที่ใดก็สามารถเลือกลงได้นะครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมฟรีเกมดีเกมให้เกมแจกฟรีมีในโลกแบบนี้ครับถ้าใครอยากให้มีรายการนี้ต่อไปเรื่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับจะเป็นเกมอะไรนั้นติดตามและกดกระดิ่งกันได้เลยครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ